บรรยากาศการพูดคุยเรื่องการเลือกตั้งผู้สมัครนายกอบต.ดอนยาวใหญ่ อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา เกิดขึ้นทุกครั้งที่ชาวบ้านรวมตัวกัน อย่างการตากข้าวและเก็บข้าวขึ้นยุ้งฉางวันนี้ ชาวบ้านให้ความสนใจนโยบายของผู้สมัครนายกอบต.ที่มีเพียงสองคนเท่านั้น อบต.เล็กๆแห่งนี้มีเพียง สิบเอ็ด หมู่บ้าน ประชากรเพียง สามพัน กว่าคน แต่ตกเป็นข่าวระดับประเทศ เพราะเป็นอบต.ที่จัดสรรงบประมาณ เพื่อจ่ายเงินเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า แทนการแจกของเหมือนอบต.อื่นๆ เพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้จ่ายตามที่ต้องการ กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน และเป็นอบต.แรกที่จ่ายเงินเยียวยาให้เกษตรกร กรณีวัวตายจากโรคระบาดลัมปีสกิน แม้การแก้ปัญหาจะตรงความต้องการของชาวบ้าน แต่พวกเขาก็อยากเห็นนโยบายใหม่ๆ
แล้วในหมู่บ้านเราฮะเราอยากเห็นการพัฒนาอะไรเป็นอันดับแรกๆเลย
การพัฒนาก็นี่เห็นถนนหนทางที่น้ำมันท่วมก็อยากให้ทำประตูระบายน้ำกว้างๆอย่างหน่อยครับ
อืม
เออท่านี้ก็ มันจะได้ระบายน้ำเร็วขึ้นครับมันจะไม่ได้ท่วมนานเข้าก็ไม่เสียเนี่ยครับ
ขณะที่นโยบายเดิมที่เน้นสร้างถนน แม้จะทำให้การสัญจรสะดวก แต่เมื่อเกิดน้ำท่วมตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา กลับพบว่าถนนบางสายถูกสร้างขวางการระบายน้ำ ชาวบ้านอยากให้นโยบายลักษณะนี้มีการศึกษาความเหมาะสมก่อนสร้าง
ปัญหาตรงนี้คือตอนนี้คือถนนที่เขาทำใหม่ปีที่แล้วขวางทางน้ำอยากให้แก้ไขตรงนี้ว่าจะจะทำยังไงจะแก้ไขยังไง พอปีนี้ เนื้อที่พันกว่าไร่นี้ สาหัส
อบต.ดอนยาวใหญ่มีผู้สมัครนายกอบต.เพียงสองคน คืออดีตนายกอบต.ที่เน้นชูนโยบายแจกเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย ปรับปรุงถนนเข้าพื้นที่นา จัดหาแม่พันธุ์วัวและไก่ชน ขณะที่ผู้สมัครอีกหนึ่งคน ชูนโยบายด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม และการศึกษาที่เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชน